สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้เราก็มาพบกันในวัน อังคารที่ 1 มิถุนายนพุทธศักราช 2564 ผมก็เข้าไปดูเพจของแหม่มโพธิ์ดำ เขาไปโพสต์ข่าวอันเกี่ยวเนื่องกับชีวิตของคนในช่วงที่ อยู่กันอย่าง ยากลำบาก จะกินจะเดินจะนอนจะไปจะมา จะทำอะไรก็ลำบากไปเสียหมด ด้วยเหตุเพราะว่าพวกเรานี่ไปเจอเอา โรคระบาดที่เรารู้กันอยู่ ทำให้วิถีชีวิตของคนนั้นเปลี่ยนไปหลายคนก็ จากที่เคย อยู่กันอย่างสะดวกสบาย ใช้ชีวิตเป็นปกติเพลิดเพลินกับรายได้ที่ตนเองมีตนเองได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปิน เราจะเห็นว่ายุคนี้ในศิลปินตกยาก เพราะว่าอะไรเพราะว่าศิลปินจะต้องไปทำงานทุกวัน พวกศิลปินเขาเรียกว่าพวกหาค่ำกินเช้า ส่วนมากก็คือทำงานกันในเวลากลางคืนไม่ว่าจะเป็นหมอลำนักร้องนักดนตรีนักการแสดงทั้งหลายแหล่เนี่ย เขาเรียกว่าพวกหาค่ำกินเช้า ส่วนพวกเรานี่เรียกว่าหาเช้ากินค่ำนั่นก็คือหาเวลากลางวันแล้วไปกินกลางคืน เป็นกันซะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นวิถีชีวิตของคนเปลี่ยนไปเมื่อเกิด เหตุการณ์กัน โรคระบาดกันทั่วโลกแบบนี้ คนก็ต้องปรับตัวกัน อีกหลายคน ปรับตัวกันไม่ได้ไม่รู้จะไปไหน สังคมชนบทสังคมเมืองมันมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สังคมเมืองอยู่ได้ด้วยการซื้อ ทุกอย่าง นะครับแต่ว่าสังคมบ้านนอกเนี่ยอย่างเช่นในหมู่บ้านของเราเนี่ยนะครับ มันจะเกิดเหตุเดือดร้อนอะไรอย่างน้อยเขาก็มีข้าวในเล้า มีข้าวในนามีปลาในหนอง เมื่อคืนนี้ผมก็ไปนั่งกินข้าวกับผู้ปกครองนักเรียนเขาก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อวานนี้เขาไปใส่เบ็ดนะ แล้วก็เอาปลานั่นแหละมาทำกินมาป่นมาต้มมาแกงใส่หน่อไม้ ส้มที่เขาทำเอาไว้ หน่อไม้ก็จากไร่จากนาจากสวนเขานั่นแหละปลาก็จาก ไร่จากนา อย่างนี้ก็ดำรงชีพได้แต่ถ้าเป็นสังคมเมืองแล้วเนี่ย คุณจะไปใส่เบ็ดที่ไหนคุณจะไปเอาข้าวเอาปลาที่ไหนเอาผักที่ไหนริมรั้วที่ไหนไม่มี มองไปทางไหนก็มีแต่ตึกรามบ้านช่อง เราก็มาดูข่าวอันเนื่องด้วย แบบนี้ก็คือแหม่มโพธิ์ดำเขาเอามาบอกว่า ในขณะที่ประเทศไทยดำเนินคดีจับเด็กหนุ่มที่ขโมยมาม่า นั่นก็คือจับเด็กหนุ่มที่ขโมย มาม่า บะหมี่ นะครับ ขโมยบะหมี่เพื่อเอาไปให้พ่อเขากินและตัวเขาเอง นะครับเราฟังนี้ก่อนนะครับแล้วเราจะไปวิเคราะห์ตาม ตัดภาพไปที่สหรัฐอเมริกา ผู้หญิงในรูปกับตำรวจคือเฮเลนาจากอเมริกา เธอถูกจับได้ว่าขโมยของในซูเปอร์มาร์เก็ต และเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถูกเรียกให้ไปจับเธอที่บ้าน ความเซอร์ไพรส์ของทั้งหมดคือเมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ และถามเธอว่าขโมยอะไรไป เธอบอกว่าไข่5 ฟอง เพื่อมาเป็นอาหารให้ลูก ของฉันที่กำลังหิว เจ้าหน้าที่ตำรวจกลับไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ต และซื้ออาหารให้กับเธอและลูกของเธอ จากนั้นเฮเลนาเริ่มร้องไห้และถามกับตำรวจว่า คุณตำรวจนี่มันมากเกินไปแล้วที่คุณทำเพื่อฉัน เจ้าหน้าที่ตำรวจกลับตอบว่า บางครั้งเราไม่ควรทำตามกฎหมาย แต่ต้องทำตามความเป็นมนุษย์ คมนะครับ คำนี้คม กฎหมายมีไว้เพื่ออะไร กฎหมายมีไว้เพื่ออะไรเราก็ไปดู นะครับ ว่าเขามีไว้เพื่ออะไร เพื่อผดุงความยุติธรรม เพื่อว่าเวลาคนตกลงอะไรกันไม่ได้ มันก็จำเป็นต้องใช้กฎหมายในการ ตกลงกัน นะครับเพราะกฎหมายก็เป็นกฎกลางๆ เป็นกฎกลางๆเอาไว้ เพื่อผดุงความยุติธรรมและแก้ไขปัญหาความ เมื่อตกลงกันไม่ได้ แหม่มโพธิ์ดำเอาเรื่องนี้มาโพสต์ก็มีคนให้ความเห็นกันมากมายถึง 461 ความเห็น แชร์ถึง 3,178 ครั้ง มีคนเข้ามากดไลค์ถึง 11,286 ไลค์ ก็ถือว่ามีคนมาอ่านเรื่องนี้พอสมควร ผมก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ พวกเรา น่าจะเอามาวิเคราะห์กัน เขาบอกว่าเป็นผลงานอันยิ่งใหญ่ของตำรวจไทย ที่สามารถ จับคนขโมยมาม่าได้ โอ้โห นะครับ อันนี้ก็ เราก็ว่ากันนะ ส่วนจะถูกจะผิดอะไรนี่ก็เป็นความเห็นของแหม่มโพธิ์ดำเขาบอกเป็นผลงานยิ่งใหญ่ของตำรวจไทย ที่ขโมยคนจับมาม่าได้ แต่ถามว่าตำรวจไทยเมื่อมีคนแจ้งเนี่ย เขาก็ต้องจับ ถ้าไม่จับเป็นยังไงครับ ถ้าไม่จับเป็นไงครับ ถ้าไม่จับ ตำรวจก็มีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่157เพราะฉะนั้นถ้าวิเคราะห์ตามตำรวจไทยก็คือ มันจะต้องไปถามเจ้าทุกข์เขา ว่าเจ้าทุกข์มีความคิดเห็นอย่างไร นะครับ <coughs> มาย้อนดูว่าเป็นอย่างไร นะครับ แต่ถ้าเรามาดู <coughs> ในแง่ของ คุณธรรมแล้วก็อาจจะเห็นว่า มันเป็นเรื่องที่ น่าคิดเหมือนกันในสองแง่สองงาม ว่าอย่างเช่นเขามาขโมยของเราเนี่ยของเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ มันพอจะให้อภัยกันได้หรือไม่ นะครับมันพอจะให้อภัยกันได้หรือไม่ ถ้าพออภัยกันได้ก็พอให้อภัย <coughs> ขโมยเพราะความจำเป็นหรือขโมยเป็น นิสัยถาวรหรือเทียบเรียกกันว่าสันดอนสันดานอะไรกันประมาณนี้ไม่อยากจะพูดนะ ถ้าหากว่าเขาขโมยเพราะความจำเป็น แต่ถ้าผมมองในปัจจุบันนี้นะถ้าเราหิวโหยเนี่ยวัดวาอารามเนี่ยอาหารการกินก็ยังมีพอให้เราได้พึ่งพาอาศัยได้ นะครับ ไปหาหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาไปนั่งอยู่หน้าวัดหน้าศาลาหน้าศาลาการประเรียนแล้วก็ขอบอกว่าเราเป็นคนยากจน ในหมู่บ้านก็มีคนเยอะแยะนะที่คนยากจนเขามีตกงานเนี่ยเขาก็ไปเอาข้าวกับวัดมากินชาวบ้านเขาก็มีความเมตตาคนไทยมีความเมตตากรุณาต่อกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมว่าถ้าท่านจะคิดเป็นขโมยแล้ว <coughs> อย่าคิดเป็นเถอะเมืองไทยมีคนเมตตาพร้อมที่จะความช่วยเหลือเยอะ <coughs> นักเรียนสอบเรียนแพทย์ได้ไม่มีเงินเขาบริจาคกันตั้ง3,700,000 กว่าบาท เห็นไหมครับคนไทยเป็นคนที่มีความเมตตาอยู่กรุณาอยู่แล้ว ฉะนั้นเรื่องนี้ ตำรวจก็โดนแหม่มโพธิ์ดำจะเป็นเพจปลอมหรือเพจแท้ก็ไม่รู้ นะครับเอามาบอกเล่าว่าเป็นผลงานตำรวจไทยอันยิ่งใหญ่ ฝ่ายตำรวจอเมริกาเขาก็กลับไปที่ร้าน ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ซื้อของมาให้ นะครับ คุณแม่ลูกติดคนนี้ก็ร้องห่มร้องไห้บอกว่าคุณทำเพื่อฉัน นะครับ บางครั้งกฎหมายเขาก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับใช้หลักคุณธรรมอย่าใช้หลักกฎหมายมันไป เราก็มาย้อนไปดูว่า ตำรวจทำไมเขาถึงจับนายนี้มันเป็นเรื่อง โอละพ่อหรือเปล่า เราก็มาดูนะครับเขาบอกว่า โอละพ่อย้อนดูประวัติทิเบต ลักทรัพย์เป็นอาชีพเป็นที่เอื้อมระอาของคนในชุมชน ชุดจับแจงไม่ได้แถลงข่าว 28 พฤษภาคม 64 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพันตำรวจเอกกิติ เพชรมุนีผู้กำกับช้างเผือกเชียงใหม่กล่าวว่า กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ช้างเผือกได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาลักทรัพย์ และมีภาพการจับกุมผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์ ปรากฏเผยแพร่ในสื่อโซเชียลทำให้เกิดวิพากษ์วิจารณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ ว่ากระทำเกินกว่าเหตุมีการแถลงข่าว 24 พฤษภาคม 64 ที่ผ่านมา ชุดสืบสวนสภ.ช้างเผือกนำโดยร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์เครือทองรองสวป.ปฏิบัติหน้าที่ชุดสอบสืบสวนได้ทำการจับกุมนายทิเบตอินทรส อายุ 19 ปีพร้อมด้วยของกลางอาหาร 10 รายการ พร้อมรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการลักทรัพย์โดยแจ้งข้อกล่าวหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะ นะครับ สืบเนื่องจาก การเข้าร้องทุกข์ของร้านสะดวกซื้อมินิมาร์ทจำนวนหลายร้านในพื้นที่หลายร้านนะครับคอมเมนต์ตรงนี้ ในพื้นที่เวียงบัวตำบลช้างเผือกเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการสืบสวนติดตามจากกล้องวงจรปิดและจักรยานยนต์ที่ใช้ในการกระทำความผิดต่อมาพบผู้ก่อเหตุมีลักษณะตรงตามพยานหลักฐานจึงเข้าทำการจับกุมและรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับ นะครับต่อมาปรากฏว่ามีภาพถ่ายลักษณะที่จัดผู้ต้องหาถ่ายภาพรวมกับของกลางและเผยแพร่ไปในสื่อโซเชียลทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนเข้าใจผิด ในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทางสภ.ช้างเผือกขอเรียนชี้แจงว่า ภาพที่เกิดขึ้นเนื่องจากเมื่อจับกุมผู้ต้องหาได้เรียบร้อยมีการบันทึกและรายงานตามขั้นตอนภายในหน่วยงานมีการนำผู้ต้องหามาทำประวัติเนื่องจากผู้ต้องหามีประวัติ พฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมักนำน้ำอัดลมที่ขโมยมาผสมยาทาน และมีพฤติกรรมตระเวนลักทรัพย์สินของชาวบ้านบ่อยครั้ง แม้ทั้งภายในวัด ก็ไม่เว้นขโมยโทรศัพท์มือถือเงินและมินิมาร์ทร้านสะดวกซื้อทั่วเมืองเชียงใหม่ ผู้พักอาศัยบ้านใกล้เคียง จนสังคมเกิดความเดือดร้อนและเอื่อมระอาจากพฤติกรรม จึง ต้องมาพึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสืบสวนจับกุมมาดำเนินคดี ให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในชุมชนต่อไป นะครับนี่ก็เป็นการแถลงข่าวของเจ้าหน้าที่ตำรวจ สรุปว่านายนี้ มีอาชีพขโมย เป็นอาจินเป็นที่เอื่อมระอาไม่ได้เอาไปเพราะว่าความหิวโหยแต่ประการใด นะครับนี่ก็ข้อมูลจากสยามรัฐเขาเอามาเผยแพร่ 28 พฤษภาคม 2564 ผมก็ตามข่าวมาให้เราดู เมื่อเราดูข่าวของเพจของแหม่มโพธิ์ดำจะเป็นเพจปลอมหรือเพจแท้ก็ไม่รู้ นะครับเอามาดูแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าการขโมยทรัพย์สินการแปลทรัพย์สินของคนอื่นมานี่เป็นบาปเป็นอกุศล เราจะลำบากยากแค้นสักเพียงใดเราก็ไม่ควรขโมยทรัพย์สินของคนอื่น สมมติว่านายคนนี้ลำบากจริงๆยากจนจริงๆก็อย่าใช้คำว่าลำบากยากจนมาเป็นข้ออ้างในการที่จะไปขโมยทรัพย์สินของคนอื่น เพราะความยากจน มันไม่ใช่ความผิดแต่ไม่ใช่ทางออกที่จะไปขโมยของคนอื่นมาเพื่อที่ตนเอง ผมเน้นย้ำในเบื้องต้นแล้วว่าสังคมไทยเป็นสังคมแห่งความเมตตา หากหิวโหย อดอยากยากไร้ในสภาวะวิกฤตเช่นนี้วัดครับวัด หลายคนไปบูลลี่บอกว่าโอ้คนยากจนเต็มบ้านเต็มเมือง แล้วในวัดทำไมข้าวปลาอาหารล้นเหลือ ทำไมไม่เผื่อแผ่บ้างผมถามว่าใครจะรู้ว่าใครยากจนใครลำบากตรงไหนล่ะเมื่อคุณลำบากยากจนคุณหิวโหยคุณเดินเข้าไปหาวัดไม่ใช่จะให้วัดเดินมาหาคุณ เมื่อคุณร้อนคุณก็เดินหาที่เย็นไม่ใช่ที่เย็นเดินมาหาคุณความต้องการเป็นของคุณ นะครับความต้องการเป็นของคุณ คันภาษาอีสานเขาบอกว่า บวกน้ำสาน้ำมันบ่ไปย่างไปหาควาย ควายมันจะต้องเดินไปหาสระน้ำเมื่อมันร้อน เพราะฉะนั้นเราเดือดร้อนเราก็ต้องเดินไปหาแหล่งไหนที่จะช่วยเหลือเราได้ สังคมปัจจุบันเป็นสังคมแห่งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่แล้วยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กโซเชียลสามารถช่วยได้ นะครับถ้าเรายากลำบากจริงๆอย่าได้เอาความยากจนมาเป็นข้ออ้าง เพราะการขโมยนั้น ผิดทั้งศีลธรรม นะครับผิดศีลธรรมเมืองเราเป็นเมืองพุทธเราก็อยู่แล้วว่ามันผิด นะครับ จบลงด้วยการวิเคราะห์ ความลำบากยากจนอย่าเอามาอ้างเพื่อทำผิดกฎหมายและทำผิดศีลธรรม นะครับอย่าเอามาอ้าง แม้เราจะลำบากยากจนสักเพียงใดเราก็จะไม่ทำความผิด เคยมีนิทาน ในสมัยพุทธกาลเขาบอกว่ามีนายทุกขตะคนหนึ่งเนี่ย นะครับ เขาไปเฝ้าบ้านให้เศรษฐี นะครับเขาไปเฝ้าบ้านให้เศรษฐีเมื่อเศรษฐีไปทำการค้า ต่างบ้านต่างเมืองภรรยาของเศรษฐีก็เห็นนายทุกขตะนี่เป็นคนรูปร่างดีหน้าตาหล่อเหลาเอาการ ก็ อาจจะเกิดความเงียบเหงาวังเวง คิดถึงสามีอะไรหรือจะมีความต้องการทางกามารมณ์ก็ไม่รู้ก็ไปรักเอานายทุกขตะ นะครับไปรักไปชอบนายคนนี้ก็ไปขอมีอะไรกับนายคนนี้นายคนนี้ด้วยความซื่อสัตย์ต่อเจ้านายที่รับเขามาเลี้ยงเขาก็ไม่ทำความผิดศีลธรรม เขาก็บอกกับภรรยาเศรษฐีว่าทำไม่ได้ผมทำไม่ได้ ผมทำไม่ได้เด็ดขาดเพราะอะไรเพราะว่า อะไรครับ เพราะว่าผมไม่สามารถทำผิดศีลธรรมได้ ผมรับปากเจ้านายแล้วว่าจะเฝ้าทรัพย์สิน ของเจ้านายไว้อย่างดี เมื่อเจ้านายไปค้าต่างถิ่นผมก็ไม่ควรมีอะไรกับภรรยาของเจ้านาย ภรรยาของเจ้านายเมื่อทราบอย่างนั้นก็ทำการกดดันต่างๆนานาเพื่ออยากจะได้นายทุกขตะมาเป็นสามีให้ได้ คลายเครียดคลายเหงาให้ได้ก็กลั่นแกล้ง
ถึงขนาดวางแผนใส่ร้ายป้ายสี
นายทุกขตะ ให้ได้รับโทษ นะครับ นายทุกขตะก็ จะได้รับโทษนะครับ แล้วก็ สุดท้าย เศรษฐีก็กลับมา ก็เห็นนายทุกขตะจะได้ลดลงโทษก็ไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นนายทุกขตะก็เล่าเรื่องให้เศรษฐีฟัง เศรษฐีรู้ว่าภรรยาของตนเองนอกใจก็ กลับมาก็เนรเทศภรรยาตนเองของตนเองนั้นหนี นะครับแล้วก็มอบทรัพย์สินกึ่งหนึ่งให้นายทุกขตะครอบครอง เห็นไหมครับคนเราแม้จะยากจนเพียงใดถ้าบางคนก็มีโอกาสนะจะเป็นเมียจะได้ภรรยาเป็นเมียเศรษฐีจะได้ร่ำรวยจะได้เงินทองเห็นเอาไกลๆเห็นเอาไกลๆจะทำความผิดเสียให้ได้ถ้าเป็นคนบางคน นอกจากจะได้บ้านได้เป็นเศรษฐีแล้วยังได้เมียเศรษฐีมาเป็นเมียอีกนี่คือคนไม่มีศีลธรรมคิด แต่ถ้าคนมีศีลธรรมคิดแล้วเขาก็อย่างนายทุกขตะเขาบอกไม่ยากจนเพียงไรเราก็จะไม่ทำผิดศีลธรรม สุดท้ายเขาก็ได้ดิบได้ดีเพราะเขารักษาศีลธรรมเอาไว้ วันนี้รายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องเอามาพูดย่อๆให้พวกเราได้ฟังเพียงแค่นี้ นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมีอะไรที่บกพร่องไปก็ต้องขออภัยด้วย หากจะมีบุญวาสนามีผลบุญในการนำมาเล่าในวันนี้ก็ขอมอบบุญนั้นเผื่อแผ่ให้กับ อุทิศบูชาคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ แล้วก็อุทิศให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายจงเป็นผู้ปราศจากทุกโศกโรคภัยร่ำรวยมั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนโดยพร้อมกันทั่วทุกคนเทอญสวัสดีครับ